สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ จิมมี่เอมี่นะครับ ช่องจิมมี่เอมี่นะ อันนี้ก็เหมือนเดิมแบ่งปัน หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์รุ่นบูชาครูนะครับ กับเสมาพญาไก่แก้วนะครับ A1 ถึง 5 A1 ถึง A22 เอ้ย A1 ถึง A25 นะครับ ราคา 200 บาท ทุกเหรียญนะครับ เลือกได้เลย A1 ถึง 25 นับไปเลย 1 2 3 4 5 นะครับ 5 1 ถึง 25 นะครับ 200 บาททุกองค์ทุกเหรียญนะครับ ขอค่าส่ง 50 บาท รายการแรกเท่านั้น 2 เหรียญส่งฟรีนะครับ ปิด 2 เหรียญส่งฟรี เหรียญปิดเหรียญเดียวขอค่าส่ง 50 บาทนะครับ ปิด 2 เหรียญขอ 2 เหรียญขึ้นไปส่งฟรีนะครับ เหรียญเดียวขอค่าส่ง 50 บาท เลือกได้เลยครับ A1 2 3 4 5 เนี่ยนับไปเลยครับ 6 7 8 9 10 ถึง A25 นะครับ เลือกได้นะครับ พี่จะเอา A1 ถึง 25 นะครับ 200 บาททุกเหรียญ ปิด 2 เหรียญส่งฟรี เหรียญแรกขอค่าส่ง 50 บาท ปิดเหรียญเดียวขอค่าส่ง 50 บาทนะครับ และปิด 2 เหรียญส่งฟรีนะครับพี่ชาย เดี๋ยวจะ เอากดลิงก์ฝากลิงก์ไว้ได้ในใต้ YouTube นะครับ กดลิงก์ add ไลน์เข้ามาเลยนะครับ ที่สนใจก็ทักแชท add ไลน์มาเลยนะครับพี่ชาย อันนี้แบ่งปันนะครับ A1 A1 อ่ะดูใกล้ๆ A1 ถึง 25 นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ นับมาเลยนะครับ อยากได้พญาไก่แก้วหรือบูชาครูก็ กดพิมพ์ทักแชทมานะครับ เอา A อะไรนะครับ ช้าอดหมดด้วย ใครไวใครได้นะครับ ขอบคุณครับพี่ชาย